รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
กูก็อยู่ของกูดีๆ
มันเป็นเหี้ยเลย
เฮ้ยกูก็อยู่ของกูดีๆอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
มีไม้ไปหาไม้ไปหาไม้
มาดิโดนกูวนโดนกูวน ไม่โดนกูวนโดนกูวนสเต็ปวนกูอันดับหนึ่ง number one
Number one number god
เฮ้ย
ไอ้สันขี้โม่สันขี้โม่เรียบร้อย
มันไม่ไหวแล้วมันจะ
แล้วมันอุ้มไอ้เหี้ย
อดแล้วอดแล้ว เย็บแมงโม่เต็มหัวเลยจ้ะ
ไอ้ยกูดิ้นเลยกูดิ้นเลยไม่ต้องสนใจดิ้นเลยกูดิ้นเลย
มีโชคสันมีโชค
ไม่มีไม่มี
บาปหนาตายหาบซะบาปหนาตายหาบซะ
ไม่รู้หรอกมันไม่รู้กูอยู่นี่
เออ
หาหลุมหาหลุมหาหลุมเลย
เฮ้ย เฮ้ยมัน
เอา
ไอ้อีโง่เอ้ย
อีสันตัวเพื่อนกูยี่
ที่ทำไมเพื่อนโง่จังเลยอ่ะ เหมือนชั่วโมงบินต่ำอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต่ำ
โอ
เฮ้ย้
นะ
ปาระบายว่ะ
ปลาขวานะ
วัยรุ่นปลาขวาน
เฮ้ยใครไม่ปั่นอ่ะมันจะยืนเก๊กอะไรนะวะ
วัยรุ่นฝาขวาน
กูอยู่ตรงม้า
เฮ้ยปั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาหากูไอ้เหี้ย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เฮ้ย
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยเรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว
ช่วยกูดิ
ภูมิรอก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบเลยหลบเลยหลบเลย
โว้ยไอ้เหี้ย
ตอนวิ่งซ้ายเราวิ่งขวาวิ่งยังวิ่งยังวิ่งยังภูมิเห็นเรายังเนี่ย
เฮ้ยมันหากูไม่เจอว่ะกูเนียนอยู่
มันหากูเจอไง
เฮ้ยมึงปั่นกันจะเสร็จแล้วมึงก็ปั่นให้เสร็จสิเออ
วิ่งเตรียมวิ่ง
เฮ้ยมันวิ่งไปหาพวกมึงอ่ะ
เอาละใครมันแอบใครแอบมันหัวกูไม่ไอ้ควายเลย
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงเนี่ย ไอ้โอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้
เกมเร็วเลย
ไอ้วันว่าไม่ไปกิ้งก่าไปเหี้ย
แม่งไก่สนามปะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้ฉันเอา
ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย
มันโป
ไอ้เหี้ย มันแอบรู้มันเนียนมากมันอะตรงนั้นอะโดนเล่นแล้วเว้ย
เกมยังไม่เริ่มเลยสัตว์
เริ่มแล้วไอ้เหี้ย
มันเห็นกูมันเห็นถึงความเป็นจริง
โอ้ยมึงจะปาซ้ำกูหาแม่มึงอ่ะกูก็อยู่ของกูดี
กูไม่อยู่
แม่งซ้ำว่ะแม่งซ้ำ
เฮ้ยมึงจะไปช่วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคมคมคม
อีวาวาดิไปช่วยอีวาวา
มันไม่มีขวานแดงอ่ะ
ๆเฮ้ยมึงจะปาซ้ำหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยเหี้ยกูไปช่วยอีวาวาก่อน
ไอ้เหี้ยนี่มันโรคจิตไหม
โลกจิตโลกจัง
อีจามันเอามึงอยู่เหรอ
หนีในซันเนี่ย มันหนีมาปั่นไฟกับกูอ่ะไอ้เหี้ย
มันหากูไม่เจอ เฮ้ยกูหาพรเนี่ยโอ้
อุ้ยเหี้ยมันคมมันคม
อีวากูรักมึง
อาโทยูอาโทยูอิโตโคโต
ใครอ่ะออกไป
เฮ้ยเฮ้ยหิวเลยหิวเลยหิวเลย
อยู่เลย
เฮ้ยไม่หิวไม่หิวไปไปไปเดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
เอาไอ้กูยังไง
เฮ้ยกูกำลังประสิทธิจะมาเป็นกำแพงแก้วอยู่ฮัลโหล
ใครปาอะไร นิ้วตีนวัยรุ่นอะไร
เฮ้ยคือมึงวิ่งมาหากูทำไมมันวิ่งตามกูมาไอ้เหี้ย
เอาไหนบอกกูเล่นเอง
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยช่วยฮิวกูหน่อยดิ
เหี้ยแตกตื่นชิบหาย
ผมแม่งหิวช้าจริง
ประสิทธิ์โชค
เอ้ยไอ้เหี้ยมันคิดว่ามันจะหลอกกูได้ว่ะแต่กูทำไม่ได้ไอ้บ้าไอ้นายหรือใครนะมึงวิ่งมาหาแม่มึงเหรอวิ่งไป
ใครวะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
นี่ไงเจวาแล้ว
เฮ้ยมันมา
ครับ
ผมเอง เฮ้ยมีม้าด้วยว่ะว้าไม่มีม้าอะไรเหี้ย
เย็ดเกธรรมดาเม็ดต้มมาตัวนี้มัน
เฮ้ยอีซัน
<laughs> ไม่
ถูก
อีซันอยู่นิ่งๆ
ส้ม
เฮ้ยอีซันมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวฮิวก็ได้เดี๋ยวฮิวก็ได้
ไอ้สัตว์กูบล็อก
ฮิววะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสเต็ป
เกาหลังเกาหลังให้
What a step
โอ้ยสิวแตกไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เอากูนะ
เฮ้ย
ไอ้มันก็อะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มา
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
กูก็อยู่ของกูดีๆ
มันอย่างเงี้ยเลย
เฮ้ยกูก็อยู่ของกูดีๆอะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ย
ไอ้วาโดนว่ะไอ้เหี้ยจังหวะชุลมุนจังหวะชาวบ้าน
เฮ้ยเหี้ย
คนที่โดนนี่เป็นกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
แล้วมึงสองตัวทำเหี้ยอะไรกันไม่ปั่นล่ะ
กูจะนั่น พวกมึงกันกูไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ก็ดึงไอ้วาอยู่ไงอยู่ไอ้วาอยู่
กูกำลังฮิวมาอยู่มี
มึงไม่
ตัว
ดึงแค่กูมันดึงคนอื่นมาร่วมด้วยไอ้สัตว์
อะไรไม่รู้เดินผ่านเลยว่า
เฮ้ยฮิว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 กู
ไอ้ฮิวกูหน่อยดิฮิวกูหน่อยดิกูเป็นผู้ประสิทธิพรหลบ
กูพรเฮ้ย
ไอ้มาฮิวฮิวฮิว
ฮิวฮิวฮิว
ฮิวเร็วมากฮิวเร็วมาก
อยู่เร็วจัดอยู่เร็วจัด เดี๋ยวกูไปช่วยวาดีกว่า
เฮ้ยต้องกูดิกูมี perk เด็กน้อยเด็กน้อย
กูไม่มีกูไม่มีกูอยู่ตรงนี้แล้วกัน
หนึ่งขวาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไล่กูวิ่งไล่กูแบบ
เอ้ยวิ่งไปบ้านฟ้าวิ่งไปบ้านฟ้าไอ้บ้าไอ้บ้าแข่งไว้ไอ้บ้า
มึงต้องเลี้ยววิถีโปรเจกต์ตายให้ได้นะเว้ย
ไอ้บ้าแข่งไว้เพื่อนแข่งไว้
ไอ้มึงกระทืบเครื่องฮัลโหล
กูแข็งอยู่เว้ยไม่ได้แข่งแค่นอกเกม
เออ เฮ้ย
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 อะไรแข็ง
ไม่ใช่ เรารอดแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งกลับมาไอ้วะ
เอาวิ่งอยู่รอย
ไอ้เหี้ยวาแม่งสวนกระแส
พยายาม กูว่าไอ้วาวิ่งไปหามันเว้ยไอ้วามึงวิ่งไปหามันมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
มันไม่เห็นกู
เหี้ยวาหลับตาเล่นนั่นไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยกูโดน
เฮ้ยอยู่ใน
กูบอกอยู่มันไม่เห็นกูพวกที่นี่มันตาบอด
ไอ้ พวกมึงวิ่งเข้ามานี่อยู่ในการคุ้มครองของกูดิ พรพร
เออ มันมีพรอยู่ไอ้ซันน่ะเข้าไป
เอื้อ
เป็นไงบ้างภูมิอากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เฮ้ยมันปามีดหากูไม่หยุดเลยว่ะ
เราไปช่วยดิไปช่วยดิ
มันซ้ำเหรอมันซ้ำเหรอ
โอ๊ยปล่อยตายเถอะตอนนั้นนะปล่อยตายดีกว่า
เฮ้ยช่วยกูช่วยกู
เออ
เฮ้ยมี
เฮ้ยเอ้าเหี้ยกดผิด
เฮ้ยอะไรเฉียดหน้ากูวะอะไรเฉียดหัวกูเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้วาตายเว้ย
เฮ้ย ไอ้ซันเล่นให้เพื่อนดิ
วาตายเว้ย
ว้าแม่มึงอ่ะ
เล่นให้เพื่อนอะไร ไอ้วายอยู่ไหนกูก็ไม่รู้เนี่ย
กูอยู่พร
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
อยู่บนสวรรค์แล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่พรเว้ย มันไม่ล้มเว้ยมันตายเลย
โอ้โคตรกากอ่ะ
ตกนรกเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
มันเห็นปรมาจารย์มันเห็นปรมาจารย์เฮ้ยมันตามปรมาจารย์ไม่ทันโหปรมาจารย์แม่งวิ่งตีนแมวฝีเท้าตีนแมวนะ เฮ้ยมันตามมาแล้ว
มันอยู่ไหนอะบ้านฟ้าเหรอ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่บักเอกบ้านใหญ่บักเอก
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ กูไปบ้านฟ้ากูไปบ้านฟ้า
ผักเอก
เอ้ยมันทุบเครื่องมั้ง
อยู่หน้าบ้านฟ้าหน้าบ้านฟ้า ปั่นอยู่หน้าบ้านฟ้า
ไม่กล้าเอากูโหกูเก่งเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวสีผิวกูมันเนียนกับความมืดวะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันมา ไง
อ๋อ มันแม่งผ่านหัวว่าเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่ตู้อะระวัง
เฮ้ยกูฉีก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 ไปเครื่องแรกที่พวกมึงปั่นกันอ่ะ
อือฮะ
มันอยู่กูมันคว้างขวางไปแล้ว3
เฮ้ย
อัน 4
ไม่เห็นเครื่องเลย
เอ้ยกูอยู่บ้านใหญ่กูอยู่บ้านใหญ่
ควรจะหมดเฮ้ยขวานมันหมดขวานมันหมดขวานมันหมด
กำลังไปบ้านใหญ่
เฮ้ย 6 อันแล้วนะไอ้สัตว์มึงมีกี่อันเนี่ย7
สวยสวย มีเป็นแม็กกัน
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าฉีกเลยว่ะ
แมงมุมว่ะ
โอ้ยเครื่องระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เครื่องระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ละ
เฮ้ย วันละจะเหมือนได้สองรอบ
เฮ้ยกูกำลังไปบ้านฟ้า แล้วมันก็กำลังไปบ้านฟ้าเหมือนกัน
มาใครมาวะเนี่ย
ขวานมึงควรจะหมดได้แล้วไอ้เหี้ย
ขวานมี20
เฮ้ย
อันนะ เออมันเล่นโปรอะ โปรขวาน20 อันน่ะ คือชัวร์ป้าบอะแต่มันมีลูกโทเทมอยู่อะ
Oh I love you for infinity
ยังหาโทเทมไม่เจอเลย
ฮะหาอะไรนะ
โทเทมอะโทเทมไฟอะ
กูแก่ไปแล้วเปล่า
ไหนแล้วโทเทมไฟนะ
เฮ้ยมันอยู่กับกูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเม
บ้านฟ้า
เฮ้ย
อเมอเมอ
เนี่ย
กูเมอกูเมอ
เฮ้ยกูฉีกแล้วสัตว์กูฉีกไปม้ากูฉีกไปม้า เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นกูเหรอ
ไปม้าแบบม้าแผงเหรอ ม้าแผงสอน
เฮ้ยเหลือเครื่องไหนวะเหลือเครื่องตรงไหนวะ
เครื่องบ้านฟ้า
เครื่องตรงนั้นน่ะตรงบ้านฟ้าปะ
เฮ้ย กูลงใต้ดินไอ้สัตว์ กูเนียน
อ่า
ไหนคือบ้านฟ้าวะ
ได้เล่นได้เล่น
เฮ้ย
บ้านเล็กอะบ้านเล็กอะ
บ้านเล็กอ่ะ
ว้าวโดนหลบจุกโอ้โหสเต็ปจุกกูแม่งโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
โอ้ โอ้มันไล่กูว้าว ว้าวว้าวโอ้มันจะฟาดกูโอ้มันฟาดกูไม่โดนว้าว
เฮ้ยกูปั่นข้างบ้านฟ้า
ว้าวมันฟาดกูโดนน้อง
เอ้ยอยู่กูบ้านฟ้าบ้านฟ้าเอ้ยบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
น้องเกาพุงตัวเองทำไมมานี่
เฮ้ยกูขอโทษกูไม่ได้มีเจตนาจะลากแต่กูเอาชีวิตรอดอยู่
เฮ้ย ไม่ได้เจตนาแต่ตั้งใจอ่ะ
เอ้ยมันเก็บขวานเพิ่มแล้วมันเก็บขวานเพิ่มแล้ว
เฮ้ยช่วยกูดิช่วยกูดิ หิวกูหิวกู พอไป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 กู
มันง้างมันง้างมันง้าง
ปั่นปั่น ปั่นเครื่องกูปั่นเครื่อง
มันเอาอยู่มันเอาอยู่ไม่เอากูสนใจไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทางเข้าบ้านมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เฮ้ยปั่นเครื่องบ้านฟ้าดิปั่นเครื่องบ้านฟ้าดิ
หาไม่เจอ
โอ้ยเหี้ยทางเข้าบ้านมันอยู่ไหนกูหาทางเข้าบ้านไม่เจอ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
กูปั่นต่อ
ไอ้นายพอไอ้นายแทงให้กูดิไอ้นายแทงให้กูดิ
ว้าย แทงแล้ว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 
อีนายกูมีไฟฉาย
ไอ้นายคันข้าพรดิคันข้าพรดิ
เออคามเลย เยี่ยนเอ้ยมาเร็ว เอ้ย เดวิด
ไอ้กูปั่นชิวกูปั่นชิวโอ้โหมีแค่กูที่จริง
เอ้ยอีนาย อีนายกูเอาไปได้แค่บ้าเอาไปได้
เดวิด ส่องหน้ากูทำไม ภูมิศาสตร์เว้ยมันศาสตร์ไฟฉายเว้ยแม่งสาดหน้ากูเต็มเลยอะ
เครื่องระเบิดเครื่องระเบิด
ไอ้น้ำมันยังอยู่กับมึงไหมเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
มีอยู่มีอยู่มีอยู่มี
อยู่กับกูนี่อยู่กับกูนี่
ไอ้สันติดเครื่องเลยติดเครื่องเลย
เอออยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ติดไม่ได้ติดไม่ได้
ติดเครื่องเกียร์มันอยู่ไงจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิด sniper
เอ้ย
เฮ้ย มาดาโกโนเซคายวะ
ไอ้เหี้ยมานาคุโนะโอเซก้าอยู่วะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว ไอ้ซันไปเล่นดิ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
มันแยกเลย
เฮ้ยมึงยังไม่น็อกไอ้เหี้ยกูกับอีนาย
ไม่เป็นไร
จะไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหี้ย
<laughs> อะไรเหี้ย
เฮ้ยมากระทืบเครื่องอ่ะเฮ้ยเราส่งแบบ ทีมไป standby รอตรงเครื่องนั้นได้ไหม
กูกำลัง standby เครื่องนั้นอยู่ แยกกันปั่นนะแยกกันปั่น
เฮ้ยกูโดนว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว กระทืบแล้วที เฮ้ยมาอยู่กับกูไปปั่นดิ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เฮ้ยกูกำลังย้ายที่ประสิทธิโทเทม ให้ไม่อยู่หน้าประตู
กำลังปั่นให้เสร็จกำลังปั่นให้เสร็จ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนว่ะ
ไหน
ใกล้เสร็จใกล้เสร็จใกล้เสร็จ
กูอยู่แมทเอลทีเฮ้ยชิบหายแล้วต่อกูเข้าบ้านฟ้าเอ้ยเข้าบ้านใหญ่
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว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 
ไอ้นายกูไม่มีอาดีช่วยหน่อย
แล้ว
เฮ้ยกำลังไปเครื่องตรงไอ้บ้านเนี่ยไอ้ม้าตรงม้า เฮ้ยมัน โอ้ยเหี้ยมันเห็นกูไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดประตูกูเปิดประตู
กูฉีกกูฉีกกูฉีก
อย่าโดน sniper ยิงจังเลยอย่าโดน sniper ยิงจังเลย
อ่ะ
โอ้
น็อกว่ะ
กูตาย